อ่ะกลับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ไป ไปป่าลุง สบายดีป่าลุงไผ่
โอ้ย
สบาย
ที่กัน จำหลังเรียนไหนได้กับเพื่อน
กราบสบายดีท่านผู้ชม สบายดีสุขุทุกคนเนาะ
มันจะกลูกว่ะ มันไม่มีน้ำจิ้มนะ
มันมีจำเกี่ยมบะ
จะกลูกว่ะเบิ้ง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 
ให้ห้าวร้ายแต่
มาพบพ่อกันอีกแล้วเช่นกันเช่นเคยพี่น้องเอ้ยกับครอบครัวแม่น้องเดือนพ่อน้องเดือนพี่น้อง
สาม เบิ้งไม่หนักเบิ้งมีจะกลูก
อากุ้ย
สองสี่หกแปดสองสี่หกแปด
มามาพี่น้องเมื่อนี้ได้อาหารแซ่บมาพี่น้องเอ้ย
เจ็ดสองสามสี่สิบห้า
เบิ่งสีพี่น้องเอ้ยเบิ่งสีใส่ถุงมาพี่น้องเมื่อนี้
สามห้าสิบห้า เป็นไหนสิบห้าลูก
โอ้หาฟัง
ไม่ยังคือมาพักกระโดดกระเดียแทน มีแต่ผัก
ดังเขา ดังผักเด้
แบบกินแบบแต่นะ
เอารถลูกหล่ะเอารถ
กินแบบน้ำลาย
ไอ้แค่ตัวบอกเพชรของเรา
น้องเดือนน้องด้าผ้าแซ่บคือเก่าพี่น้องเมื่อนี้
แม่นเบิด
บอกเลยไหม น้องเดือนน้องด้าผ้าแซ่บ
เรียนน้องดาพาเท
โอ้ยค่ะจะเคิน
ฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ย อากาเศร้าตกแล้วก็พากันบุกออกไปพี่น้อง เฟอสิพี่น้องเอ้ย
อ่า
เมีย เมียเพอ
เอาแน่
ยังวะ <laughs> เมียบ่เพอก็กินได้พี่น้องเอ้ย
จิกยังของเจ้า คอยได้สิกินได้วะ
เป็นอะไร
ดูสิ มันเป็นแบบนี้
โอ้ยแปลงตก พระอีร้อยพาน้องกินอันนี้นะลูกนี่ลูกศิษย์นี่
พี่มานั่งกินดิพี่มา อ่ะ
ถ้าเกิดว่าอยากให้เสียงคือกัน
ยับด้วยกล่อง อวยไปหาจากอีกไหม
ยับก็เห็นนั่นแหละมันเห็นลูกเนาะ
ลูกน้อยน้อยอยู่
บ่นนะบ่นเออไอ
ป๊าดพี่น้องเอ้ย
อืมบ่วงเอื้อยบ่วงเอื้อยเด้อ
เพอห่านไผเฮ้ย
ร้านเจ๊เกาเหลา
อันนี้เป็นงานข้าวเปียกพี่น้องเอ้ยนี่หน้าตาก็สิประมาณนี้พี่น้องข้าวเปียกกับเพอนี่เพิ่นสิเฮ็ดคนละเส้นเนาะ อันนี้ก็สิเป็นเส้นข้าวเปียกพี่น้องเอ้ยรู้จักบ่พี่น้องเส้นข้าวเปียก
คือเขาที่มันถึงน้ำ
เพอนี่ก็สิเป็นอัน บ้าติ ข้าวเปียกนี่คือข้าว
เพอก็คือ
ห้องบอกแค่ไม่ใช่
โอ้ยพี่น้อง
เห็นน้ำคือกัน เอาหนามนำ น้ำน้ำเด้อ
อืม
กินกินกินก่อน
หมดแกงบ่ลูกบ่ อืม อ่ะหมดแกงข้างอ่ะ
ลูกก็อะไร
มา มันจัดมันดูผักบงอ่ะ ผักบงกรอบๆพี่น้องเอ้ย
อืม
เป็นจังได๋เธอจะไปหาเห็ดมื้อเช้า มานบ่
นานอยู่ เชื่อแต่พ้นทำ
เขาอันน่ะไปเอ้ยพี่น้องเอ้ย เขาสมวยบอกวัน อืม พอเปลี่ยนอยู่ก็แซ่บเลย อืม
กินกับโหระพา ถึงแซ่บ ข้าวหมักกินกับ
กินร้อนๆแบบนี้ครับพี่น้องเอ้ย
กินกับโหระพาข้าวหมัก
อยากกินนะ อยากกินนะ จะพอไม่เซ็น
เดี๋ยวไปบังกล้องพ่อที่ลูกอ่ะ เดี๋ยวไปบังป่าลุงพี่ อ่ะ จับไป โอ้ย กินน้ำก็กินน้ำให้ปลาลุงเบิ่ง ไปบ่นี่ผูกไปทางผูกบ่นี่ มา ไปไปกินไปบ่นี่
ผักเน้น
พี่น้องเพิ่นเฮ็ดเป็นก๋วยเตี๋ยวอัน อันหมูพี่น้องเอ้ย
ๆเชื่อแนวเดียว มันมีน้ำตกพี่น้องเลย
เพิ่นขาดเลือดหมูเนาะ
แม่น แล้วเสร็จเป็นส่วงในน้ำตกอะ อืมผักเน้นๆ
มันต้องเดือนปรุงให้คือแซ่บใช่ปะ อืม นิดหน่อยเอ้ยพี่น้องเอ้ย
อืม
<coughs> โอ้ย ขึ้นสมอง
ว้าว
อ่า กินร้อนๆนี่คักพี่น้องเอ้ย สำหรับผู้ใดที่มักเนาะ
กินเบอร์ต้องกินน้ำร้อน
โอ้ยเอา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 ลงเบิดเถอะเอา
น้องเรือนในหมักพักเน้น
อืม กินกับหมักแตง
ไปกดมือก็อ่าอ่า
เบิ่งยอดผักบุ้งพี่น้องเอ้ยโพดโพ
นับมาแล้ว
ๆน้ำ
น้ำบ่
อืม
เอาหน้ามาไหนนะ
ผักเน้นๆ
แม่เอาว่าอะไรนะ
นี่ลูกน้ำนี่
อืม เริ่มข้อครับพี่น้องเอ้ย
อืม
ดึงมาพักบก อืมจำกล้องเลยว่ะ
อืม
เป็นบริเบิ่งข้างหน้าข้างหลังเลย
เจ็บไหม
โอ้ย เอาบ่ ห่านเพิ่นยังราคาเก่าราคาเดิมเนาะจิบเป็นกีบ
กินอยู่น้ำหมูนี่
นี่นะ เพิ่นนอกกล้องผมก็อ่า อืม
ถ้าเรามากินเป็นผักอัน <coughs> อันนี้เป็นห้องผักขมิกผักขมิกบ้าน
แม่นบอก
แม่น อันนี้เป็นโหระพา
ถ้วยสิบพันกับเพิ่นให้เซ็นได้พี่น้องเอ้ย
อืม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 
อืม
ลูกสาวเจ้านี่
ลูกสาวหลาบ่ว่าเที่ยวพุ่นนะพี่น้องเอ้ยต้องแม่น ยังมันสิแม่นบ่จักน้องด้าน
ลูกสาวหลาบ่บากะเที่ยว ลูกสาวเดียวเลยจ้ะ
ลูกสาวเดียวนี่อยากยิงในจักหน่อยเนาะลูกสาวเดียวเนาะโอ้อยู่ทาง
เจีย
ฮะ
เจีย
นี่คำใหญ่ๆปรุงแล้วเส้นหอพัก
บ่ได้กินเฮิงเลยพี่น้องเอ้ยเพ้อนี่ก็ได้
อืม อืม ของบอกเรื่องแรงผิดแล้วพี่น้องเอ้ยอืมเฮ้ย มันได้
นะเบิ้ง
อืมคนดื้อ
เจนเขาบัง
อืม
เจนเขาบัง
ลองมาเข้ามาเรือน ได้ อืม เจ้ากินจืดไปดิเจ้าเฮ้ย เราบังคอยนี่เราบังคอยนี่ สะใจหลุดลงคอยนี่ ลองบังลองบัง จืดแห้งเข้ามาหนูเรือนมือนี่พี่น้องนั่งลงนะลูก
ไม่เจอ
เป็นยังไง
กินเผ็ดบ่ได้ช่วงนี้
ของไผ่
แพ้ท้อง
ของไผ่เสือ
แพ้ท้อง อืม น้องเดินกินเพชรไปได้แพ้ท้องวะครับพี่น้องเอ้ย
กินหลองคนท้อง
ตายแล้ว อืม
กระเพาะขึ้น อืมจุ่มจ้ะ มันหนัก กินมาเบิด เป็นไฮไลท์โพด
มีมีปีนี้แหละพี่น้องเอ้ยว่าได้กินดุเนี่ยนะเฮ้ย
จับจับจับ
ที่ว่าสู้พังพี่น้องเอ้ย ตอนผ่านกด YouTube ใหม่ๆ
อย่าบัง
ช่วงนั้นเนาะ
แม่
กีบหนึ่งกับบริซื้อกินพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามีมือหนึ่ง มือเงินเดือน YouTube ออกเดือนตะบิดพี่น้องเอ้ย ไม่หนึ่งเดือนอ่ะจนจนหาย ไม่ใช่คือหายเฮ้ย <laughs>
เงินเดือนหนองเดือนทำอีทำบอกพี่น้องเอ้ย
มือเงินเดือนออกเลยเนาะ
เฮากันโทรไปถามพ่อทบอย
อืม
พ่อเท้าเมื่อได้เงินเดือนออกเพิ่นว่า วันที่สามหาวันที่สี่เพิ่นว่าถ้าวันที่สามมันนั่น บอกเขามันสิเข้าวันที่สี่
วันที่สิบสี่ไปเบิ่งบาทนี่
เฮากะ วันที่คันสิไปวันที่สามแต่มันบอกเขายังเสียเวลา ไปวันที่สี่ มีเงินติดธงอยู่ห้าร้อยบาท
เบิดเนื้อเบิดโตเลยรอเนาะ
ไป บัตรต้นบัตรโต มีหาร้อยบาท ตอนนั้นเงินยังร้อยสามสิบเก้าพี่น้องเลย เอากับเขาธนาคารไปเช็คเบิ่ง เพิ่นว่า
นั่งลงลูกละนั่งลง
เงินบ่ทันเขาว่าซั่น เออเงินบ่ทันเขาก็ออกมา ผัวก็อู้ยพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์เพิ่นน่ะเพ
เด็ก เด็กด้วยปะ
โอ้ยเฮ้ย ลูกนี่
เด็กด้วย
แซ่
เออนั่งลงลูกนั่งลง
ปะเกมไหลเลยเด็กด้วยปะ
นั่งลง โดยแซ่บ
ทำไม
โทรศัพท์เพิ่นนั่นมันมันนั่นมันหลินบ่ได้มัน
มันเท่
ด้วยแม่
ค้างมันเพ
เด็กด้วยแม่
โดยมันนั่งพี่น้อง
ไอ้พอเล่นเกมไหลเลยประเภทแหละ
เลยเพิ่นอยากไปแป้งพี่น้องเอ้ยห้าว่าบ่แป้งกะยะเงินเบิด เงินบ่ทันออก ถ้าเงินเดือนออกจากมาแป้งข่อยสิแป้งให้อยู่ แต่สู้สิพี่น้องอย่างมั่งมั่งมั่งเขาห่านสมแป้ง เพิ่นก็เอาโทรศัพท์ให้เขาเฮ็ด เขาก็เฮ็ดห้าอย่างมาถาม จะแป้งติ แม่นเอาไปสอบมาเลยพี่น้องเลย ราคาเท่าใด ห้าร้อยบาทว่าซั่น แม่น้องเดินนั่งปอกหน้าต่างนั่งคุ้มขมับนั่น น้ำตาลอะไรผึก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 พี่น้องเอ้ย
นี่คือหาย
ยังมาทาเปียคือหาย คิดว่า ถ้าว่า YouTube มันมีปัญหาเงินเดือนเดือนนี้บอกเขาให้ไปเอาเงินในใจอีก เมื่อโตมีหาร้อย เพื่อสิหาอีก ในสิซื้อนั่นซื้อนี่ให้ลูกกินอีกว้าจุกแห้งพี่น้องเอ้ยแบบ
อืม
แหนนตึบขึ้นมา ท้อ คิดจะพัวแล้วก็เบื่อหน่ายพี่น้อง
หืม
ตอนนั้นนะ ป้า
มึงเบื่อป่ะ
ผัวที่เห็นได้ปานนี่บ่คิดว่าเงินว่าโตมีหาเราได้ไปแปลงโทรศัพท์เห็นโทรศัพท์สำคัญกว่าครอบครัวคิดในตอนนั้นนะ นั่งอยู่ก็หาย ก้มก้มหน้าลงก็หาย
มันเป็นแบบฉัน
ก็เลยอันโพสต์ลงอัน เฟซบุ๊ก โทรเด้ว่าซะ พอถ้าบอยโทรมามึงเป็นหยังว่าซะมึงอยากขาโตตายแล้วซะ <laughs> เออเงินบอกเขาพอเท้าย่านเท้าขาโตตาย ตอนนั้นก็ หายพี่น้องเอ้ย นั่งอยู่ก็หายแบบนั่งก้มหน้าน้ำตานะคู่ผึกผึกผึกบ่ได้อยากหายโอ๊ตไปกับบ่พักน้ำตานะคู่อยู่ผึกผึกยังบ่กล้าอันเงยหน้าขึ้นมาก้มเลย อายคนเขากลายไปกลายมาเนี่ยเขาว่าเป็นหยังคือมานั่งหาย
มันนี้มีจุดผิกพี่น้องเอ้ยพอน้องเอ้ยก็ลบเข้าไปเบิ่งเงินอีกรอบสองเนาะ ลบเข้าไปเบิ่งรอบค่ำพี่น้องเอ้ยว่าซั่นซะ เงินเขา ตาก็เริ่มขาวใสออกมาในจักหน่อยหลังจากที่แดง
สองเถื่อแล้วกับโทรศัพท์เนาะ
ให้ผ่อนเกมร้านกับพังแหละ
เถื่อทำอิฐนะกัน
อืม
เพิ่นไปเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย ได้เงินมาให้เมียละหาพันบาท ห้าพันบาทเอามาให้เมียเบิด
อืม
อืมก็ว่าแล้วแต่เมีย ไปไปปักซองบัดนี้
เป็นแผน
ไปปักซองปุ๊บ
มันเป็นแผน
ชวนเมียเขาไปว่าอยากเปลี่ยนเคสโทรศัพท์พี่น้อง อยากเปลี่ยนเคสโทรศัพท์เมียก็พาเขาไป เขาไป เมียก็นั่งถ่ายตังมือก็ไปเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งมาเห็นไปจับโทรศัพท์เครื่องใหม่ ไป turn พี่น้องเลยเอาเครื่องเก่าไป turn เอา ราคาราคาเท่าใด สองพันแปดพี่น้อง แล้วจะสองพันสอง ศูนย์ให้พัวเครียดให้พัวแต่ก็อดไว้เนาะเพราะว่าเขาไปอันอยู่ในห้างอยู่ในในเมืองอะนะพี่น้องเขาก็อดไว้หั้นนะ
แซ่บ
เห็นนะเฉยๆค่ะ น้ำตานี่กล้ามหน่วยน้ำตานี่อยากไหลเลยคือเครียดให้พัวบ่ปรึกษาบ่เว้าน้ำจ้าคำ
โอ้ยก็ว่าเอาแหละ เจ้าบ่ได้ยิน
บัดนี้ออกไปฮอดบ้านย่า ออกไปฮอดบ้านย่าย่าบ่อยู่น้องเดือนก็นอนเพิ่นโลดด่าเพิ่น เห็นแม่น้องเดือนถีบเงินในเพิ่นเบิดพี่น้องเอ้ยสองพันสองนะเอาไปเงินเจ้าหานี่เพิ่นบ่ใส่ดอกเห็นว่า สิบ่ให้กี่สิกี่สิใส่แม่น้องเดือน
โอ้
สองเทื่อแล้วก็โทรศัพท์นั่น
ได้เลยพี่น้องเอ้ย
เจ้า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 
ปิดกล้องพอนะลูกปิดกล้องให้พ่อแน่ ปิดกล้องปิดกล้อง เออ